ฝุ่น PM 2.5 เยอะแม่ดำเป็นภูมิแพ้นะคะอนนท์ช่วยสอนแม่ดำใช้งานหน่อยเครื่องกรองอากาศเครื่องนี้ใช้ยังไงลูก
ก็มันเป็นกล่อง
ไหนลอง
Atmosphere Sky อันที่หนึ่งกดปุ่มเปิด แล้วก็ถ้าอันนี้ยังไม่สนนะ แต่อันนี้คือปุ่ม auto กดแล้วใช่ไหม
โอเค auto auto
มันเป็นขึ้น3นะ แล้วก็อันนี้คือปุ่ม power
power
เพื่อ ฝุ่นมันตกมาตรงนี้แล้วมันเพื่อมัน
เล็ก อ๋อ
ทำงานแบบแรงๆ
power
แล้วก็อันนี้คือปุ่มทำงานเงียบ
ปุ่มไหนข้างบนคือทำงานเงียบ
ใช่ ดู
sleeping เหรอ
ใช่ตอนมันเปลี่ยนแล้วแล้วบอกว่าน่าจะหายไปไหนอ่ะ
อ๋อ
เพื่อจะไม่แสบตา
มันทำงานอยู่ใช่ไหมลูกแล้วถึงว่าเรานอนเราจะได้ไม่แสบตาใช่ไหม
ใช่ถ้ามันมีหลายอันมันก็จะแปลว่าฝุ่นเยอะ แต่ถ้ามีหนึ่งอันก็มันจะต้องเห็นไหมมันเป็นขึ้นเป็นสีเหลืองแล้วจริงๆนี้มันเป็นของที่เปิดแรงกับเปิดเบา
เบาสุดตรงไหนลูกตรงไหนเบาสุดอ๋อเหมือนกับเปิดพัดลมเบอร์1เบอร์2เบอร์3ใช่ไหม
นี่ ถ้ามันเป็นสีเขียวแปลว่าปลอดภัย แต่ถ้าเป็นสีแดงแปลว่าต้องเปลี่ยน
อ๋อหมายถึงว่าไส้กรอง
ใช่
ฝุ่นมันเต็ม
งั้นก็แล้วที่กระพริบอยู่ Wi-Fi กับ Bluetooth
เครื่องกรองอากาศนี้ใช้ยากไหม
ไม่ super easy
ถ้าแม่ดำยังทำไม่เป็นอนนท์ก็ช่วยเปิดตอนที่นอนเนาะ
ฝุ่นในป่าอยู่ที่ 25 ฝุ่นที่ข้างถนนอยู่ที่ประมาณ 70 กว่านะครับ ฝุ่นทางเข้าวัดอยู่ที่ 26 กลางทุ่งนาอยู่ที่ประมาณ 22 ฝุ่นในห้างตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 22 ฝุ่นหน้าหมู่บ้านอยู่ที่ 40 ฝุ่นที่ถนน 23 24 ฝุ่นที่หน้าบ้านตอนให้อาหารแมวอยู่ที่ 47 ฝุ่นข้างบนรถน้องพลอยตอนที่ปิดกระจกอยู่ที่ 48 ฝุ่น PM 2.5 ตอนน้องพลอยเปิดกระจกรถวิ่งอยู่ที่ประมาณ 140ถึง150 ฝุ่น PM 2.5 ที่นอกคอนโดของพี่นาอยู่ที่ประมาณ 130 คือสีแดงเลยเห็นไหมครับ หลังจากนั้นพี่นาจะเอาเครื่องวัดฝุ่น PM 2.5 ตัวนี้เข้าไปไว้ในห้องนอนที่มีเครื่องกรองอากาศ atmosphere ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นเลขหลักหน่วยเท่านั้นเอง คือเหลือประมาณ 8 เท่านั้นเองครับ ฝุ่นในห้องนอนตอนที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องกรองอากาศนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 53 54 ผมลองเปิดเครื่องกรองอากาศแบบกรองละเอียดหรือว่า atmosphere ตอนนี้เหลือแค่1เท่านั้นเอง เห็นไหมว่ากรองอากาศได้ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าบ้านคุณมีเด็กน้อยเป็นภูมิแพ้ แพ้ฝุ่น หรือว่าหอบหืด แพ้อากาศ หรือว่าเลี้ยงน้องแมวน้องหมาไว้ในห้องในบ้าน รวมถึงบ้านที่มีผ้าพรม หรือแม้แต่ผ้าม่านเยอะๆ ผมขอแนะนำเลยนะครับ หาเครื่องกรองอากาศชนิดกรองละเอียดแบบนี้ติดไว้ที่บ้านนะครับ อย่างน้อยทำให้อากาศในบ้านสะอาด ในห้องนอนสะอาด แล้วก็สดชื่นกันทั้งบ้านด้วยนะครับ ฝุ่น PM 2.5 ที่อยู่ข้างในบ้าน มันน่ากลัวกว่าฝุ่นนอกบ้านอีกนะครับ เพราะมันจะวนอยู่ในบ้านอยู่เรื่อยๆไม่ไปไหนครับ แล้วมันอาจจะเข้าปอดคุณก็ได้ ถ้าคุณสนใจนะครับ อย่าลังเลสงสัยเลยครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแรงๆอยู่ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนนี้เนาะ 6,000 กว่าบาทเลย แล้วก็สามารถได้เงินคืนด้วยนะฮะตัวนี้สามารถกรองได้เล็กกว่า PM 2.5 1,000 เท่าก็กรองได้ครับ กรองไวรัสในอากาศ แล้วก็กรองกลิ่นได้ด้วยครับ ถ้าสนใจก็พิมพ์คอมเมนต์ว่าสนใจนะครับ